อีกอย่างหนึ่งใครที่นะครับไปไหว้ที่ริมแม่น้ำโขงหรือไปรำบวงสรวงนะครับผมที่นี่นะครับก็เดี๋ยวเราจะนำองค์ใหญ่มาถวายอีกรอบหนึ่ง
เป็น องค์พญานาคเต็มองค์ยาวๆเลยกี่เมตรนะอาจารย์
20 เมตรครับ
ที่นี่เหรอคะอาจารย์
ครับผม
20 เมตร
โอ้โหเซอร์ไพรส์แล้วเนี่ย
ครับ ก็คือ
นะครับแล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ50 เซน
สั่งเรียบร้อย
ครับ
อยู่ใน ช่วงระยะเวลาของการก่อสร้างอยู่
สวัสดีคร
สวัสดีครั
สวัสดีค่
ับครั
บ
ะ
บขอต้อนรับเข้าสู่ OCU นะครับวันนี้เรามาอัปเดตกันนะครับพี่ท็อปน้องหยกนะ
ครับ
ค่ะกลับมาที่วัดดอนโพค่ะ
อัปเดต ครับไม่ใกล้ไม่ไกล
ไกลค่ะอาจารย์
อ๋อครับผม
ผมหลับแบบหลับฟินเลยครับสอง
สองชั่วโมง
รอบนี้ 2 ชั่วโมงเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
มาเรื่อยๆไม่รีบเท่าไหร่บ้านแพงนะครับเราพักที่พังโคนเหมือนเดิม
ครับ บรรยากาศก็คือ พี่ๆชาวบ้านนะครับแถวนี้ ก็เตรียมบายศรีนะครับเตรียมดอกไม้ตามประเพณีนะ
ครับ
ค่ะ
ครับถ้าทางเหนือเนี่ยเขาจะเรียกว่ากรวยดอกไม้เรียกว่าดอกสวย
คือเต็นท์ที่เราเห็นเนี่ยคือเขาตั้งเป็นประจำเลยหรือเขาจัดงานวันนี้เราเลี้ยวเข้ามาปุ๊บเราตกใจเฮ้ยคนเยอะมากแล้วมีบายศรีสิ่งที่อัปเดตแบบเห็นเลยก็คือฐาน
ครับ ครับ ครับ
ขององค์เจ้าแม่นะครับ
ครับ
มีการติดโลโก้มีการติดพระนามเรียบร้อยตกแต่งโดยรอบเรียบร้อยพื้น
ครับ ครับ
นะครับจากเป็นดินลูกรังตอนนี้เทปูนแล้วก็ลงแบบ หินขัดอะไรอย่างดีเลย
ค่ะ
อ๋อครับ
เสร็จสรรพเรียบร้อยเลยครับแล้วก็มีคนมากราบไหว้เยอะแล้วก็มีคนมาถวายอะไรนะอาจารย์
ครับ
ตะเกียงน้ำมัน
ตะเกียงน้ำมันอ๋อ
เยอะเลยบายสีเยอะเลยแล้วก็ฐานที่ตั้งคำบูชา
ครับผม ครับ
ค่ะ
ครับ
สองสามป้ายเลย
ถือว่า
แต่เดี๋ยวต้องให้อาจารย์ไปดูด้วยว่าคำ
อลังการ
ครับ
บูชาเนี่ยถูกต้องหรือเปล่า
ใช่ครับเดี๋ยวไปดูกัน
ค่ะ
แล้วก็วันนี้ถือโอกาสมา คุยนัดช่างใช่ไหมฮะ
อัปเดต
ใช่ครับ
นัดช่างที่จะสร้างองค์พญานาคด้านหลัง
ครับ ครับ
ให้มาดูพื้นที่แล้วก็ว่าจะให้สร้างแบบไหนอะไรยังไง
ครับที่กำหนดไว้เนาะพี่เนาะ
ครับ
จะมีพญานาคสององค์ลูกนะก็คือองค์ศรีสัตนคราชกับองค์รัตนาวดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คู่กันเลยหันหน้าไปทางนู้นเลยหันหน้าออกริมโขงข้างหลังชนเขาภูลังกา
อืมก็เหมือนออกมาจากเขาที่แบบจะลงสู่แม่น้ำโขงอย่างนี้เลย
นะ ใช่ มันดีอย่างหนึ่งพี่ท็อปน้องหยก เวลาขึ้นภูหรือว่าเข้าอุทยานเรามากราบไหว้ที่นี่ก่อนเนาะเหมือนที่เราไปไหว้ปู่เรือ
ครับ
ค่ะ
ลูกนะไหว้ที่นี่ก่อนเสร็จสรรพถวายที่นี่ให้เสร็จสรรพเลยแล้วขึ้นไปอย่างสบายใจไปรับธรรมชาติอย่างเต็มๆ
ค่ะ
ครับ
บางคนก็บอกว่าขึ้นก่อนแล้วกลับมาไหว้ก็ได้นะ
ครับ
แต่ว่าไม่ควรเอาบายสีหรือว่าธูปขึ้นไปจุดบนนั้น
แล้วแต่ ไม่ได้เลยหนึ่งถ้าเกิดไฟป่าหรือเกิดขยะใบตองหรือเกิดพวกบางทีเขาเอาไข่ต้มไปไหว้มันก็ไม่สมควรจนเกิดอาการขยะขึ้นเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ไหว้ที่วัดก่อนค่อยขึ้นไป
นะครับ ถูกต้อง
สักการะข้างบนดีกว่า
อืม
ใช่ถูกงั้นเดี๋ยวเราไปดูแท่นกันก่อนเนาะพี่ท็อปเนาะ
ค่ะ
ครับ
ครับผมไป นี่เขาเรียกว่าบ่วงนาคบาศ
ไหนฮะ
นี่อันนี้หายาก
อันไหนคะ
คนทำการค้าเขาเข้าใจทำ
อ๋อใบสีเนี่ยนะ
นะ นี่เข้าใจทำนะอันนี้คนทำใบสีนี่ อธิบายได้ไหมว่าหมายถึงอะไร
คือคนที่เขามาขอพรกับองค์แม่ย่า
ครับ ครับ
เขาก็ได้โชคกลับไปแล้วเขาก็ทำมาถวายวันนี้
ครับแล้วทำไมต้องเป็นนาคบาศเขาเรียกว่างูกินหาง
อ๋อ
ก็ไม่ทราบเหมือนกันเขาทำมาจากจังหวัดเลย
อันนี้เขาทำมาใช่ไหมครับอ๋อ
อ๋อ
อ๋อ
ทำมาจากจังหวัดเลยเดินทางมา
มันมีคติ อย่างหนึ่งอันเนี้ยถ้างูกินหางพี่ท็อปเขาเรียกว่า
ครับ
infinity ไม่รู้จักจบจากสิ้น
ค่ะ
ครับ
เหมือนคล้ายๆว่าสำเร็จแล้วเนี่ยทำใบสีพญานาคที่เป็นรูปงูกินหางเนี่ยก็จะ
ครับ อืม
มีโชคมีลาภต่อเนื่องกัน
ต่อ
ครับ
ไป
เนื่องโอ้โห
ถ้างั้นแสดงว่าคือคนที่ได้มาสักการะมากราบไหว้แม่ย่าแล้วเนี่ยได้โชคได้ลาภก็
ครับ
ได้
สำเร็จ
กลับมา
โชคลาภกลับมาทุกคน
เห็นผลเลยใช่ไหมคุณพี่
ก็คือขออนุญาตวันนั้นได้เรียนถามอาจารย์แล้วว่าจะให้ทำยังไง
ครับ
ก็คือเห็นองค์ท่านตั้งแต่ยังไม่มาเพราะปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่
อ๋อ
สาธุครับ
ท่านก็มาเข้าฝัน
ครับ
แล้วเราก็พาชาวบ้านเขาไหว้ก่อนที่อาจารย์จะมา
ครับ
มาถึงคาถาบูชาอยากถามอาจารย์ว่าจริงๆแล้วเป็นคาถาที่ถูกต้องไหมคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอันนี้นะโมสามจบก็โอเคแล้ว
ค่ะ
ครับ
นะครับปกติแล้วบูชาพญานาคเนาะไม่ว่าจะเป็นองค์ ปู่ ศรีสัตนคราชก็ดีนะครับปู่ภุชงค์นาคราชก็ดี
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็องค์ปู่ศรีสุโธก็ดีนะครับก็ขึ้นกายวาจะจิตตังอหังวันทาแล้วก็ตรงนี้ก็คือชื่อของท่าน
ครับ ชื่อของแต่ละองค์ใช่ไหมครับ
นะครับใช่ครับ
ค่ะ
ทุติยัมปิครั้งที่หนึ่งตติยัมปิครั้งที่สองเมตตัญจะมหาราโพปิโยนาคะขันธปริตัง
ถือว่า
นะครับถือว่าสมบูรณ์ใช่
ถูกต้องสมบูรณ์
อ๋อสมบูรณ์ถูกต้อง
ครับเมตตัญจะก็คือความเมตตาของพระองค์ท่านโปรดนำความรักอันยิ่งใหญ่ประทานโชคลาภอันมหาศาลเป็นปริตอันศักดิ์สิทธิ์และสมบูรณ์
อ
นะครับโดยตืรงนะครับก็สวยงามเนาะแล้วเขามีความเชื่อถวายไฟให้นาคราชพี่ท็อป
ม ครับ
ใช่
พี่
น้ำมันตะเกียง
นะน้ำมันตะเกียง ความสว่าง ขอให้มีความสว่างโชติช่วง
ครับ
ขอให้เห็น พูดง่ายว่าเห็นโชคเห็นลาภอันนี้ตามความ
ค่ะ
อ๋อ
เชื่อ
ครับ
นะปกติแล้วพญานาคเนี่ย บางองค์จะไม่เอาไฟ
ค่ะ
นะแต่ในสายของตระกูลวิรูปักษ์เนี่ย
ค่ะ
ตระกูลสีทองเนี่ย ชอบไฟ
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 นะชอบไฟชอบประทีปชอบโคมลอย
อืม
ค่ะ
เพราะเป็นนาคอยู่บนท้องฟ้าจตุมหาราชิกาวิรูปักษ์นะ ต่อไปก็คือพี่ท็อป ขอสร้าง มณฑปครอบ
ครับ
นะ ทรงจตุรมุขสักประมาณ5ชั้น7ชั้นก็ว่ากันไป
โอ้โหนี่พอบอกก่อสร้างมณฑป
นะ เนาะสาธุ
แม่ทำแดดร่มเลยนี่ผมกำลังบอกอาจารย์เดี๋ยวเราคุยกันในร่มดีกว่าไหมเพราะแดดแรงมาก <laughs> เพราะว่าคุยกับพี่ส้มอยู่บนรถตู้อยู่ว่าพี่ส้มบอกว่าน่าจะหาเจ้าภาพมาร่วมสร้างหลังคา
ลมเงาให้สักหน่อย โอ้ ครับ ครับสไตล์แบบล้านช้างเลยสไตล์ภาคอีสานเลย
ครับ ครับ
นะครับผม
แล้วการที่เอาพวงมาลัยขึ้นไปคล้องหรือเอาผ้าขึ้นไปมัดนี่เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ตอนนี้ก็อนุโลมก่อนเนาะเพราะว่ายังไม่มีที่เลย
ครับ
ค่ะ
นะครับโต๊ะก็ยังใช้โต๊ะที่เป็นแบบธรรมดาอยู่
ครับ
แต่จริงๆแล้วเดี๋ยวอนาคตก็น่าจะมีเจ้าหน้าที่
น่าจะมีแท่นมีอะไรที่แบบว่าเป็น
จัดวางให้เรียบร้อยสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่พี่ชื่อพี่อะไรเลย
หนูลิงค่ะ
พี่หนูหลิง
ค่ะ
นะพี่หนูหลิงทำใบสีเป็น
เป็นค่ะ
ขึ้นตัวขึ้นอะไรเป็น
ค่ะ
นะพร้อมไหมน้องหยกลองดูนะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ตอนแรกฉีกใบตองกันค่ะ เดี๋ยวให้น้องหยกฉีกตัดนี้ก่อน ให้น้องหยกฉีกประมาณนี้ นี่ค่ะ มาตามนี้เลย
ต้องได้ขนาดเท่ากันด้วยเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
นะ
ขนาดเท่ากัน
โอเค
แล้วน้องหยกจับ อันนี้จับ
นะอันนี้เรียกว่าดอกพุธลูก
ดอกพุธพลาสติก
ดอกพุธ นะ
จับ แล้วเราใช้มือด้านเนี้ย
อย่างนี้ได้ไหม
โอเค
ก็หมุน
แล้วก็หมุนให้แน่นลูก
หมุนเข้าไปอีก ให้มันแน่น ค่ะ
แน่นแล้วลูก
แล้วน้องหยกก็เอาแม็กเย็บเลย
นี่ได้ตัวหนึ่งนะเห็นไหมกว่าจะได้ตัวหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ยากอ่ะ
ยากไหม
ยาก
เย็บอันนี้เลย
นี่กว่าจะได้ตัวหนึ่งถ้างั้นเราตัดขั้นตอนประกอบเป็นผ้านุ่งขึ้นมานะทำเป็นนิ้วขึ้นมา
ค่ะ มือข้างนี้เราประคองเฉยๆเราใช้มือด้านเนี้ยหมุน
นั่นแหละ
ได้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 แล้ว
ได้แล้วเห็นป่ะ น่า
ไม่แน่นอะ มันยากนะคะเนี่ยเมื่อกี้หนูยืนมองหนูคิดว่ามันไม่น่ายากอะ แต่ว่ายาก
แล้วก็ขยายเอาแต่ถ้าพี่ก็ตัดรูเสียบเลย
ค่ะ
ทีเดียวง่าย
นั่นก็ได้ค่ะ
คิดว่าเหมือนทำกระทง
ๆประมาณนั้นอย่างนี้ อ่ะลองขึ้นตัวขึ้นนิ้วเลยครับผม อ่ะน้องหยกของนี้เราจะมีตัวแต่ตัวเนี่ยบางทีเขาก็หลากหลายเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นตัวขึ้นผ้านุ่ง
มันจะมี ก็ถ้าเราจะขึ้นตัวเราก็ จับอันนี้มาให้อยู่กึ่งกลาง แล้วน้องหยกพับตามรอยนี้เลยรอยเฉียงเนี่ยง่ายสุด
ค่ะ
อ่า
เนี่ยแล้วเราก็เอาพับเข้ามาแต่ว่านิ้วชี้เราดันไว้แล้วนิ้วโป้งเอาพับออกมา
อย่างนี้
เออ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 จีบแล้วนั่นแหละอ่า
ค่ะ แบบนั้นแหละ ข้างนี้ก็เหมือนกัน อ่ะ
อย่างนี้เหรอ
ใช่
ใช่ใช่แต่ว่าน้องหยกอะพยายามเอาสันเนี่ยจะเข้ามาประมาณเนี้ย
ใช่ นี่ได้แล้วอันหนึ่งต้องทำอย่างนี้
เออ แล้วก็ ค่ะ
ใช่ไหมโอเค
อันนี้เราขึ้นไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นตัวยอดมันนะคะ
ตรงนี้ก็คือสถานที่ที่เราจะจัดสร้างพญานาคนะคะ
ครับ
ใช่ครับ
สร้างขนาดประมาณที่เท่าไหร่คะอาจารย์
สูง10เมตรเลย
อลังการเลยล่ะ
นะแล้วก็ความยาว20เมตร
ยิ่งใหญ่มาก
เส้นผ่านศูนย์กลาง50เซนติเมตรก็เนี่ยแหละประมาณนี้
10 เมตร
อ่า
เรายังสูงไม่ถึง2 เมตรเลยคนเรา
ใช่
ถ้า10 เมตรก็คนสูง2
อืม
เมตรต่อกัน5 คน
อ่า
ต้นนั้นได้ไหมคะ
อันนั้นประมาณต้นตาลนะพี่ท็อปเนาะ
โอ้โห
น่าจะประมาณนี้เนาะ
เกือบเกือบต้นตาลแล้วครับอาจารย์ดูแล้วอลังการแน่ๆแล้วที่เขาก็พร้อมจริงๆนะที่เขา
ครับ นะ
ใช่
กว้างขวางมากแค่เราไม่ได้มาแค่ประมาณเดือนกว่าๆ2 เดือนเองมั้งเนี่ย
ใช่ครับ
หลังจากวันบวงสรวงความเปลี่ยนแปลง
ครับ
ภายในวัดมองอย่างเห็นได้ชัดเลย
ครับ
น้องหยกว่าไหม
ใช่ค่ะ
คือชาวบ้านเขามารวมตัวมามันมีกิจกรรมเพิ่มขึ้น
ใช่
ใช่
นะมาทำบายศรีคนที่อยากจะมากราบสักการะก็ได้มาบูชาบายศรีทุกอย่างมัน
และคนก็เข้า
ครับ
เกิดงาน
มาที่วัดเยอะมากขึ้นด้วย
ครับ
ใช่ครับ
ระหว่างที่เราอยู่เนี่ยคือ รถขับเข้ามาตลอดขับเข้าออกตลอด
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วเขาก็ดีใจที่บอกหุ้ยตามรอยมาแล้วไม่คิดว่าจะมาเจอทีมงานเราอยู่ที่วัด
อืมมาแล้วก็ได้เจอ
ถูกต้อง
นะ ถ่ายรูปกันสนุกสนานเลยเมื่อสักครู่นี้
ใช่ค่ะ
ครับผมก็เป็นปรากฏการณ์หนึ่งที่น่าภูมิใจในเรื่องของการเผยแพร่ศาสนา
นะ ใช่ครับ
ค่ะ
การทนุบำรุงเพื่อให้ความศรัทธาภาษาธาของญาติธรรมกัลยาณมิตรยังคงอยู่
ค่ะ
ศาสนาพุทธจะ คงอยู่ต่อไปนะครับผมรอติดตามเนาะพี่ท็อปเนาะว่าในการคืบหน้ากัน
เดี๋ยว อัปเดตกันเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ใช่ครับผม
เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ อาจารย์ก็นัดช่างมาคุย
ครับ
เรียบร้อยแล้วเข้าใจตรงกันแล้วว่าตรงไหนเป็นยังไงรูปแบบไหนมีพระอยู่ตรงกลาง
ใช่
ใช่
ใช่ครับ และพระเป็นพระจักรพรรดิด้วยขัดสมาธิเพชรแล้วขัดกลับกันนะครับ
สวยงามแน่นอน ครับ
แล้วก็ปางมารวิชัย
ครับ
นะครับแต่ว่า
อ๋อ
ขัดกลับกันหมดเลยเขาเรียกว่าเพชรกลับ
อ่ะ
นะกลับร้ายให้กลายเป็นดีอยู่ระหว่างองค์
อืม
อ๋อ
พญานาคทั้งสอง
ครับ
นะครับนี้
องค์พญานาคทั้งสองก็เป็นองค์สีทองกับสีขาว
ถูกต้อง
ช่างจากที่ไหนนะครับอาจารย์
ช่างโคราชครับนะฮะ
ก็เดี๋ยวช่างจะ ต้องลงมาทำงานที่นี่เลยที่วัดเลย
อยู่กินที่นี่นะครับเป็นเวลา 2 เดือน
อยู่วัด
อ๋อช่างที่จะเข้ามาสร้างแล้วมาอยู่ที่นี่เลยเนี่ยเขาจะเริ่มงานเมื่อไหร่นะอาจารย์
ครับ เดือนที่9 กุมภาพันธ์นะครับ
วันที่9เดือนกุมภาพันธ์
ใช่ครับก็จะมาอยู่ที่นี่มาก่อร่างสร้างที่นี่ทั้งหมดติดอยู่อย่างหนึ่งพี่ท็อปน้องหยก
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ห้องน้ำเนี่ยเอาออกก่อนไหม
ครับ
เนาะ
ใช่ค่ะ
เอาออกก่อนเพื่อทัศนียภาพ
ต้องเอาออก ใช่ค่ะ
ที่เหมาะสม
ใช่ ครับ
และสวยงามเวลาท่านถ่ายรูปนะครับหรือท่านมากราบสักการะจะได้เอาเพื่อความสวยงามด้วยหนึ่งแล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่
ความเหมาะสมด้วยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับเอา
ใช่
เพราะว่า
เขา
โอ้โหองค์อยู่แต่ห้องน้ำอยู่เดิน
ห้องน้ำอยู่ตรงนี้
ห้องน้ำนี่
เข้าเดินออกมันไม่เหมาะสมเท่าไหร่
ไม่เหมาะสมใช่ครับเอาคราวนี้ถ้าห้องน้ำไม่มีแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
ครับ
เราก็ต้องสร้างทดแทนให้วัดนะ
ครับครับ
ใช่
ครับ
ยังมีอีกหลายที่เลยที่ต้องปรับทัศนียภาพในการที่จะเข้าวัดมาแล้วสามารถมองเห็นองค์พญานาคได้แบบสวยงาม
ครับ สวยงามถูกต้อง
ทางวัดก็ต้องใช้ปัจจัย
ปัจจัยนะครับค่าอิฐหินดินปูนทรายหรือบางคนเนี่ยชาวบ้านเนี่ยบางทีพระเองเนี่ยก็ลงมือเอง
ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
เรียกว่าพระธรรมนะ
นี่จริงๆเลย
พระธรรม
นี่คือพระธรรม
เนี่ยเห็นเลยเนี่ย
แล้วก็บางอันเนี่ยชาวบ้านก็มาช่วยกันนี่คือบรรยากาศที่ เขาเรียกว่ายังอยู่ในชนบทอยู่
ครับ
ค่ะ
นะครับ นะนี่คือแรงศรัทธาของญาติโยม ก็เนาะใครสนใจ
เดี๋ยวขึ้นเลขบัญชีของวัดเอาไว้
ครับ
ค่ะ
เช่นเดิมหรือใครที่อยากจะตามรอย OCU และ The Ghost Secret ก็ตามมาทำบุญได้โดยตรงที่วัดนะครับชื่อว่าวัดดอนโพอำเภอ
ครับ
จังหวัด
บ้านแพงจังหวัดนครพนม
ค่ะ
ครับ
นะครับผมหลังคาขององค์เจ้าแม่ด้วย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
ตอนนี้ยังร้อนแดดมากคนมานั่งไหว้ก็ยังแบบตากแดดอยู่นะฮะ
ครับ รู้สึกว่ามีคนได้โชคได้ลาภกันนะครับ
ใช่ใช่
เยอะ
ตามบุญสัมพันธ์เนาะสำหรับ
ครับ
OCU วันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับผลิตภัณฑ์ปัวนะครับดำตรงไหนทาตรงนั้นนะครับผมแล้วก็ชุด
ค่ะ
ปฏิบัติธรรมบุญสัมพันธ์นะครับ
ปฏิบัติธรรมบุญสัมพันธ์
ค่ะ
ผม
ผลิตภัณฑ์ใน HS นะครับผม
ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่
ครับ
ค่ะเดี๋ยว
อยู่กับเรามานะครับผมสำหรับ
ค่ะ
OCU วันนี้นะครับจะเกาะติดนะครับการสร้างพญานาคทั้งสององค์ที่วัดดอนโพนะครับพบกันใหม่นะครับในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ับ
ับ
ะ